AMD กำลังเล่นใหญ่เลยครับ คือเป็นการเดิมพันครั้งสำคัญที่มีมูลค่าระดับล้านล้านในโลกของ AI วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า แผนการนี้จะเข้ามาเปลี่ยนอนาคตของบริษัทไปได้ขนาดไหน คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ ในงานอีเวนต์ล่าสุดเนี่ย AMD เขาได้ประกาศเป้าหมายทางการเงินที่ต้องบอกว่าทะเยอทะยานมากๆออกมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันคืออะไร ไฮไลท์มันอยู่ที่ตัวเลขนี้เลยครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ AMD คาดการณ์ว่ารายได้จากธุรกิจศูนย์ข้อมูลของเขาจะพุ่งขึ้นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ภายใน สามถึงห้า ปีข้างหน้า ซึ่งโอ้โห ถือว่าเป็นการเติบโตแบบก้าวกระโดดจริง ๆ แล้วการเติบโตนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ในส่วนของศูนย์ข้อมูลอย่างเดียวนะครับ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของแผนใหญ่เลย ที่จะดันให้รายได้รวมของทั้งบริษัทโตขึ้นอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในอีก ห้า ปีข้างหน้าด้วย คำถามคือ แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้ AMD เขามั่นใจขนาดนี้คำตอบก็คือ ตลาดที่กำลังโตเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการเทคโนโลยีเลยก็ว่าได้ครับ AMD เขามองว่าตลาดศูนย์ข้อมูลสำหรับ AI เนี่ย จะขยายตัวจนมีมูลค่ามหาศาลถึง หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ในอีก ห้า ปีข้างหน้า ฟังไม่ผิดครับ หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์นี่คือโอกาสทางธุรกิจที่ใหญ่มาก และไอ้ตัวเลข หนึ่ง ล้านล้านที่ว่าเนี่ย ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้หมายถึงแค่ชิปอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือระบบฮาร์ดแวร์ทั้งหมดเลย ถ้าจะให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ จี พี ยู ก็เหมือนเป็นสมองกลที่ใช้คำนวณเรื่องยากๆของ AI ส่วน ซี พี ยู ก็เป็นเหมือนหัวใจหลัก และอุปกรณ์เครือข่ายก็เปรียบเหมือนเส้นเลือดที่เชื่อมทุกอย่างให้ทำงานร่วมกันได้นั่นเองครับ และเพื่อที่จะไปคว้าเค้กก้อนใหญ่นี้มาให้ได้ AMD ก็เตรียมอาวุธไว้พร้อมเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดแวร์รุ่นใหม่ๆ แถมยังไปจับมือกับลูกค้ารายใหญ่อย่าง OpenAI แล้วก็ Oracle ไว้เรียบร้อยแล้วด้วย แต่แน่นอนครับในสนามรบนี้ AMD ไม่ได้สู้คนเดียวแน่ๆ พวกเขากำลังจะเข้าไปชนกับผู้เล่นรายใหญ่ที่สุดในอุตสาหกรรมโดยตรงเลย มาดูที่ตลาด ซี พี ยู สำหรับเซิร์ฟเวอร์กันก่อน ตอนนี้ AMD มีส่วนแบ่งตลาดอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ แต่เป้าหมายของเขาคือขึ้นไปให้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่มันคือการประกาศศึกกับ Intel ตรงๆ เลยนะ คือเป็นการท้าชิงบัลลังก์เจ้าตลาดที่เขาครองมานานหลายสิบปีเลยทีเดียว ส่วนพอหันมาดูฝั่งของตลาดชิป AI ศัตรูตัวฉกาจก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ก็คือ NVIDIA เจ้าตลาดในปัจจุบันนั่นเองครับ แล้วดูที่กราฟนี่สิครับ มันบอกอะไรเราได้เยอะเลย จะเห็นเลยว่านักลงทุนเนี่ยมองว่าอนาคตของ AMD ดูจะสดใสกว่าอย่างชัดเจนเลยนะ เพราะว่าหุ้นของ AMD โตขึ้นมาถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ในปีนี้ ซึ่งมากกว่าการเติบโตของ NVIDIA ถึง สอง เท่าเลยครับ ทีนี้พอแผนมันยิ่งใหญ่ขนาดนี้เนี่ย แน่นอนว่ามันก็ต้องมีคำถามตามมาเป็นธรรมดา เรามาดูกันครับว่าคนเขาสงสัยอะไรกันบ้าง บรรดานักวิเคราะห์เขาก็เริ่มตั้งคำถามที่มันเป็นเรื่องจริงจังมากๆเลยนะครับ อย่างเช่นว่าไอ้ศูนย์ข้อมูลที่มันใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้เนี่ย มันจะกินไฟขนาดไหน และจะไปหาพลังงานจากไหนมาป้อนมันได้ และที่สำคัญเลยคือลูกค้ารายใหญ่ ๆ เนี่ยเขามีเงินจ่ายจริง ๆ เหรอ ก็น่าคิดตามนะครับ แต่ทางฝั่ง ซี อี โอ ของ AMD คุณลิซ่าซู โอ้โห ตอบกลับมาแบบมั่นใจสุดๆ เลยครับ เธอบอกว่านี่มันเป็นช่วงเวลาที่พิเศษมากๆสำหรับ AI ถ้าการใช้งานมันโตแบบที่เราคาดกันไว้นะ เชื่อสิว่าเดี๋ยวเงินทุนมันมาเอง
เอาล่ะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย เรื่องทั้งหมดมันก็กลับมาอยู่ที่ว่า แล้วนักลงทุนเขาคิดยังไงกับเรื่องนี้ เขามองเกมนี้ยังไง
ถ้าเรามาดูตัวเลขกันชัดๆนะครับ จะเห็นเลยว่านักลงทุนเนี่ยเทใจให้ AMD มากกว่าคู่แข่งแบบเห็นๆเลย ไม่ว่าจะดูในระยะสั้นหรือระยะยาวก็ตาม
ฉะนั้นหัวใจของเรื่องนี้เลยก็คือ ตอนนี้ตลาดกำลังให้รางวัลกับแผนการที่ดุดันของ AMD ครับ คือมองว่า AMD นี่แหละที่จะกลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญ หรือเป็นซัพพลายเออร์ที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับการปฏิวัติวงการ AI ครั้งนี้
เรื่องนี้ก็เลยทิ้งคำถามสุดท้ายเอาไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า ในยุคตื่นทองของ AI ที่การแข่งขันมันดุเดือดขึ้นทุกๆวันเนี่ย ใครกันแน่ที่จะเป็นคนสร้างพลั่วกับจอบที่ดีที่สุด ที่จะนำไปสู่ชัยชนะ AMD เขาวางตัวเป็นคนนั้นแล้วแหละครับ แต่การแข่งขันมันยังอีกยาวไกล และก็น่าติดตามมากๆเลยครับว่า ใครจะเข้าเส้นชัยไปในที่สุด